สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็พบกับ BELL BELL PRESENT อีกแล้ว วันนี้นะคะจะกลับมา present นะคะ ในส่วนของทีมต่างๆนะคะ เป็นทีมในส่วนของฟุตบอลโลกนั่นเองค่ะ หลายๆคนนะคะคงจะรู้ชื่อของทีมกันแล้วนะคะ แต่รู้ไหมว่าทีมต่างๆเนี่ยเขาก็มีฉายาของเขานะคะ ตามรูปแบบที่ถูกเรียกเอาไว้นะคะ วันนี้นะคะเราเลยจะมาพูดถึงฉายานะคะ หรือว่าสมญานามต่างๆนะคะ ของทีมฟุตบอลโลกนะคะ หรือว่า World Cup นั่นเองค่ะ มาดูกันว่ามีทีมไหน แล้วก็สมญานามหรือว่าฉายาของเขาเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะคะ ชื่อพวกนี้นะคะจะเป็นชื่อแบบสั้นๆง่ายๆ เข้าใจนะคะว่า ชื่อแบบนี้นะคะเรียกทีมไหน ในส่วนของเมื่อปีที่แล้วก็มีฟุตบอล World Cup ขึ้นมาแล้วใช่ไหมคะ วันนี้ก็เลยพาเพื่อนๆเนี่ยมาเจอชื่อฉายาซะหน่อยนะคะ เพื่อใครเพิ่งเข้ามานะคะ ในส่วนของด้านเกี่ยวกับฟุตบอลเนาะ จะได้รู้ว่า อ๋อ ทีมรักทีมโปรดของเราเนี่ยชื่ออะไรกันบ้างค่ะ ทีมแรกนะคะ ทีมนี้เลย ถ้าเบลพูดชื่อเนี่ยทุกคนจะรู้ไหม ส่วนมากนะคะที่อย่างเบล สรุปผลอย่างเช่น ย่อๆต่างๆของทีม World Cup เมื่อปีที่แล้วเนี่ย เบลก็จะเจอฟ้าขาว เพื่อนๆรู้ไหมว่าฟ้าขาวคือทีมไหน อาร์เจนตินานั่นเองค่ะ ก็ถือว่าเป็นภาษาสเปนเนาะ อันนี้คือ แปลออกมาตรงตัวเลยนะคะ มาจากสีธงชาติสีฟ้าขาวนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ ทีมนี้นะคะ เรียกว่า จิงโจ้หรือ แคนการูน อันนี้น่าจะรู้จักกันอยู่แล้วนะคะ นั่นก็คือออสเตรเลีย อันนี้เป็นคำผสมนะคะ ระหว่างคำว่า แคนการูนหรือจิงโจ้นะคะ สัตว์พื้นบ้านของออสเตรเลียนะคะ กับคำว่า soccer นะคะ หรือฟุตบอลนั่นเอง คำที่ตั้งชื่อที่คนแรกก็คือโทนี่ฮอสเตดนะคะ นักข่าวชาว ออสซี่นะคะ ตอนเขาทำข่าว เกี่ยวกับ ทีมฟุตบอลนี้นะคะ เป็นการเดินทางไปแข่งขันกับเวียดนามเมื่อช่วงสงครามเวียดนามปี 1967 ก็เลยถูกเรียกมาเรื่อยๆเลยนะคะ ต่อไป ปีศาจแดงทุกคน อันนี้มีใครรู้บ้าง เฉลยก็คือเบลเยียมนั่นเอง เขาว่ากันนะคะว่านักข่าวชาวดัตช์เนี่ยเป็นคนให้กำเนิดฉายานี้นะคะ ในการเขียนข่าวถึงนักเตะเบลเยียมเมื่อปี 1905 ค่ะ ว่าเล่นเหมือนปีศาจต่อจากนั้นนะคะ ทุกคนก็เลยใช้ชื่อนี้ให้กับทีมของเบลเยียมนั่นเองค่ะ ต่อไปทีม เซเลซ่านะคะ หรือว่า บราซิลนั่นเอง อันนี้เป็นภาษาโปรตุเกสนะคะ ไม่ใช่โปรตุเกสคนโปรตุกีส แปลตรงตัวมาจาก ทีมนั่นเองนะคะ เป็นการสื่อความหมายถึงนักเตะทีมชาติที่ได้รับเลือกนะคะ ต่อไปสิงห์ทรหดอันนี้มีใครรู้บ้าง อันนี้เป็นภาษาฝรั่งเศสออกมานั่นก็คือแคเมอรูนนั่นเอง ต่อไปนะคะ อันนี้ สีแดง ขอประทานอภัยด้วยนะคะ ขออภัยจริงๆ ฝุ่นเยอะเนาะ คำว่า คนัชขนัก เป็นสแลงหมายถึงชาวแคนาเดียนนั่นก็คือแคนาดา แต่ก็มีคำที่เป็นฉายาที่แปลว่าเป็นสีแดงเช่นกัน ลอสไทกัส เป็นภาษาสเปนนะคะ ซึ่งหมายถึงชาวคอสตาริกา ซึ่ง แพลงมาจากวิธีการออกเสียงคำที่เป็นชื่อเล่นของชาวคอสตาริกานะคะ ต่อไปตาหมากรุกนั่นก็คือโครเอเชียนั่นเอง อันนี้เขาได้มาจากลวดลายตารางหมากรุกที่อยู่บนธงชาติของพวกเขานั่นเองค่ะ แดงขาวอันนี้ คือเป็นสีหลักของธงชาติประเทศเดนมาร์ก นะคะ บางครั้งก็มีคนเรียกอีกฉายาว่า Danish Dynamic ก็เป็นชื่อเล่นที่ถือกำเนิดนะคะ ขึ้นพร้อมกับทีมชาติเดนมาร์กเลยนะคะ ในยุค 80 ต่อไปนะคะ ลาริส ราทรี ราทรีนะคะ เอกวาดอร์นั่นเองนะคะ เป็นภาษาสเปนหมายถึง3สีก็เป็นตามธงชาตินั่นเอง ต่อไปสิงโตคำราม อันนี้เรามาจะชื่อเจออยู่เสมอนะคะ นั่นก็คือของอังกฤษนั่นเองค่ะ ก็ชาวไทยก็จะเรียกสิงโตคำรามเนาะ ขณะที่ฉายาต่างๆของทีมชาติอังกฤษเนี่ยก็มี ออกมานะคะ ซึ่งหมายถึงราชสีห์3ตัวนั่นเอง คือสิงโต3ตัวที่อยู่บนโลโก้ของสมาคมฟุตบอลอังกฤษหรือ FA นั่นเอง ต่อไปนะคะก็จะเป็น สีน้ำเงิน นั่นก็หมายถึงฝรั่งเศสนั่นเอง ก็เป็นสีประจำทีมของพวกเขานะคะ ต่อไป Die Nation Merif Die Nation Merif เป็นภาษาเยอรมันที่แปลตรงตัวว่าทีมชาตินะ ถ้าเบลอ่านผิดขออภัยด้วยนะคะ ต่อไปดาวดำ อันนี้ก็คือกาน่านั่นเองค่ะ ก็เป็นสีดำบนธงชาติของชาวกาน่านั่นเอง สิงห์อิหร่าน ดวงดาวแห่งเปอร์เซีย อันนี้ก็ถือเป็นฉายาอื่นๆที่เกิดขึ้นนะคะ หรือว่าทีมชาตินั่นเอง อันนี้เป็นของอิหร่าน อันนี้ถ้าพูดนะทุกคนต้องรู้แน่ๆ ซามูไร นั่นก็คือญี่ปุ่นนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเป็นของ เม็กซิโกนะคะ อันนี้ก็ใช้ว่าเลทริโคโร หรือว่า หมายแปลว่าอ่านว่า ลี ทริคัลเลอร์ มากกว่านะ ก็คือแปลมาจาก3สีนั่นเอง ต่อไปนะคะเป็นสิงโต แอตลาส โมร็อกโก อีกชื่อหนึ่งก็คือสิงโตบาบานั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ สีส้มนั่นเองนะคะ มาจากเนเธอร์แลนด์ ต่อไปด้วยขาวแดงนะคะ อันนี้เป็นใครไม่ได้ โปแลนด์เลยจ้า จริงๆอีกชื่อหนึ่งก็คืออินซีโปแลนด์นะคะ ต่อไปเซเลเซา อันนี้ก็คือโปรตุเกสนั่นเองจ้า สีแดงเข้มนะคะ อันนี้เป็นสีประจำทีมเลยนะคะ มาจากภาษาอาราบิกนั่นเอง นั่นก็คือกาตาร์นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ ทีมสีเขียว อันนี้เป็นสีบนธงชาตินะคะ หรือจะเรียกว่าเหยี่ยวสีเขียวก็ได้ อันนี้คือซาอุดิอาระเบียนั่นเองค่ะ ต่อไปสิงโตแห่ง เตรันกานะคะ หรือเรียกสั้นๆว่าเตรันกา นั่นคือเซเนกาส ก็เป็นภาษาฝรั่งเศสนั่นเองค่ะ ต่อไปเจอ สีน้ำเงิน สีประจำทีมนะคะ หรืออาจจะเรียกว่านกอินทรีก็ได้นะคะในบางครั้งนั่นก็คือเซอร์เบียนั่นเอง ส่วนอันนี้คือนักรบแทกึง นั่นก็คือเกาหลีใต้ แทกึงเนี่ยแปลว่าจักรวาลนะคะ หรือจะเรียกสีน้ำเงินแดงก็ได้นะคะ เป็นสีแถบธงชาติของประเทศเขานั่นเองค่ะ ต่อไปแดงเดือด นั่นก็คือสเปน แล้วก็เนตินะคะ มาจากสวิตเซอร์แลนด์ ก็เป็นตัวย่อของทีมชาตินั่นเองนะคะ ต่อไปอินทรีแห่งคาเทส ตูนิเซีย แล้วก็อันนี้นะคะ เป็นภาษาสเปนนะทุกคน มันน่าจะอ่านว่า ลา เซเลต ของอุรุกวัยนั่นเองค่ะ เป็นสีฟ้าท้องฟ้าซึ่งเป็นสีเสื้อหลักของทีมนะคะ ต่อไป ดวงดาวและแถบสีสหรัฐอเมริกา แต่มีชื่ออื่นนะคะ เช่นทีม USA หรือว่าทีมยักษ์เหรอ ต่อไปนะคะ มังกรแดง เวลนั่นเองค่ะ จริงๆมีอีกหลายทีมมากๆนะคะ ที่ มีให้เพื่อน เลือก รู้เลือกสรรหาเลือกดูกันอ่ะ อันนี้เบลจะมา ย่อๆแล้วกันเนาะ อ่ะ จริงๆอย่างคอสตาริกาจะมีฉายาอีกนะคะว่ากล้วยหอม ทีมแคนาดาอย่างเงี้ย เมเปิลแดงก็อาจจะเรียกได้เหมือนกัน อย่างเช่น <laughs> เซนคิส และเนวิสนะคะ เป็นไอ้หนุ่มเมืองน้ำตาล โบลิเวียอย่างเงี้ย ดินแดนที่ราบสูง อย่างเช่นเปรูนะคะ ก็จะเป็นหมอผี ปารากวัยอย่างนี้จะเป็นดาวกากบาทนะคะ เอกวาดอร์อย่างนี้ก็จะมีชื่อว่าทีมแรงก็ได้ อุรุกวัยอันนี้นะคะ อาจจะเรียกว่าจอมโหดก็ได้นะคะ ในแบบที่ฉายาไทยเรียก เวเนซุเอลานะคะ ดินแดนสาวงาม นี่ มีอะไรอีก แอลเบเนียนะคะ เขาเรียกว่าอินทรีแดงดำแห่งยุโรป อ่ะ บอสเนียและฮอร์เซโกวีนานะคะ เรียกว่าตามังกร เช็กเกียเงี้ยก็เรียกว่าเช็ก อันเดนมาร์กโคนมมาอย่างนี้นะ อังกฤษนี่ก็สิงโตคำรามหรือไม่ก็ผู้ดีนะคะ ฝรั่งเศสเนี้ยตาไก่ไก่ทองคำเมืองน้ำหอม ฟินแลนด์ดินแดนแห่งความสุขนะคะ อิตาลีทีมมักกะโรนี นี่อ่านนะอัสซูรี่หรือสีน้ำเงินก็ได้อันนี้ ตุรกีไก่งวงอย่างเงี้ย สวีเดนไวกิ้งทีมจากแดนฟริเซก ไม่หรอก ไม่น่าใช่นะ สวีเดนนี่จะเป็นน้ำเงินเหลืองมากกว่านะ หรือไม่ก็ไวกิ้ง สเปนกระทิงดูอะไรอย่างนี้นะคะ ก็จริงๆก็ยังมีอีกหลายประเทศที่ยังมีฉายาที่ถูกเรียกกันมานะคะ นี่ยังเป็นส่วนน้อยนะทุกคน อันนี้ก็ขอขอบคุณข้อมูลต่างๆด้วยนะคะ ก็ตรงไหนอะไรยังไงที่ผิดพลาดยังไงก็ต้องขออภัยนะคะ ทีมฟุตบอลแฟนคลับด้วยนะ อันนี้เบล อ่านมาจากในส่วนของข้อมูลก็วิกิพีเดียบางอันที่มันมีอยู่นะคะ ก็ต้องขออภัยด้วย ถ้าตรงไหนพูดผิดนะ เพราะว่าเบลรู้สึกว่า เอ๊ะ บางอย่างมันใช่หรือไม่ใช่ก็มีความเอ๊ะเอ๊ะอยู่เหมือนกันนะ แต่ว่า อ่ะ เขาเขียนมาอย่างนี้นะคะ เราก็ จะย้อนแย้งก็ยังไงดูนะ อันไหนที่แย้งได้ก็จะแย้งนะคะทุกคนค่ะ ก็ขอบคุณทุกการติดตามและพูดคุยนะคะ วันนี้เบลขอตัวไปลาไปก่อน วันนี้เบลขอบคุณค่ะ